นี้อาตมาภาพ จะได้ดำเนินหน้าที่ของแม่คำมีสื่อไปใจความว่าณหมู่บ้านนิคมคามเขตจันตะประเทศเป็นสาเหตุนิทานธรรม เรื่องบุญนำกรรมแต่งให้เกิดมาซึ่งคณะสามัคคีเสียงธรรมจะได้นำมาชี้แจงแสดงเรื่องบาปบุญหนุนเกิดมายายคำมีเป็นยายแก่หน้าที่แม่คอยเกื้อหนุนซึ่งบุตรชายใจกรุณสะใภ้บุญโอบุญเรือนอาชีพนั้นทำนาไร่มีจับจ่ายพอใช้สอยผู้มารดาอยู่เฝ้าคอย ชี้ร่องรอยของศีลธรรมอยู่ต่อมาณวันหนึ่งแม่ลำพึงอยากปรึกษาจึงได้เรียกบุตรชายสะใภ้มาว่าสองบุตรตามานิทีก็มีนากาละครั้งนั้น
ฝ่ายบุญธรรมผู้บุตราฟังมารดาเอ่ยเรียกขาน จึงได้พาภรรยามากราบกรานอภิวันมารดาตนแล้ว เอ่ยถามผู้ไปเป็นมารดาออกไปว่า คุณแม่มีการกิจใส่แนวใดให้บอกกล่าวกิจใหญ่หน่อยแนวใดแม่เจ้าให้เว้ามาโลดครับแม่อันคุณแม่เอิ้นลูกเอิ้นเต่ามาเมื่อนี้มีหยังสิบอกมีหยังสิเว้ามีหยังสิถามเนาะแม่เนาะ
โอ้ยนับว่าดีๆแล้วที่บุญธรรมหูนาที พร้อมทั้งนั่งแพ่งสีสุนิสาลูกสะใภ้ได้มาซ่อนห่วมเฮือนบ่ให้มีสิ่งเปื้อนได้เพี้ยนพำน้ำกันเพี้ยนขยันประสันแห้งหากแพงบ่มีหายพอเฮาตายหลายปีแล้วท่านทำบุญอุทิศส่งคันปีนี้สมประสงค์เหตุให้หน้าท่าบ่แรงสิพาเจ้าแต่งท่านสนอกบุญธรรมแม้ว่าคันปีนี้ถ้าฝนมันตกบ่แห้งบ่แรงได้เหตุให้ไถนาถ้าผลมันผลผลิตมันสมบูรณ์แม่สิพาหมู่ไทเจ้านี่เฮ็ดบุญสร้างอุทิศท่านไปหาพ่อผู้ที่เพิ่นมุดหมอดเมียนตายแล้วตั้งแต่นั้นสนอกบุญธรรมเจ้าสิว่าจังไดกับแม่แน่ละล่ะ
เว้าจังเว้าว่าจังว่าแม่สิพาเฮ็ดบุญแจกข้าวหาอีพอ
จังซาน
เราก็ตายจากเฮาไปหลายฟ้าหลายปีแล้ว
จังสั้นล่ะเอ้ย
คือเห็นบุญเห็นคุณเพิ่นเนาะแม่เนาะ แต่ว่าแม่
ว่าจังไดล่ะ
ขันแม่เว้าจังสั้นลูกก็ว่าดีอยู่เด้ล่ะแม่
มันดีแนวใด
โอ้ยวังหันลูกมาพักอยู่วัดสากำแพงใหญ่แม่ เห็นไทยบ้านไทยเมืองเห็นพี่เห็นน้องเขาถือน้ำอบน้ำหอมถือพวงมาลัยไปไหว้ไปสงโกรธพ่อโกรธแม่ เขาไปหดดูกสงดูกเขาไปกราบไปไหว้ลูกก็คือเห็นอยู่เด้แม่
โอ้หมายความว่าคือเห็นอีพอเฮาวะติ
คือเห็นอีพอเห็นไทยบ้านไทยเมืองเขาไปเฮ็ดบุญน้ำพ่อน้ำแม่เขาเฮาก็คือกันเด้ล่ะแม่
เอากันสั้นกะเว้าสองคนมันบ่แล้วดอกล่ะเอ้ยเฮาอยู่กันสามผู้สามคนทั้งพร้อมนั่งแป้งสีลูกสะใภ้แม่เพราะฉะนั้นแล้วแม่ก็ว่าคุยกันสองคนมันบ่แล้วเวียกดอกเอิ้นสะใภ้เจ้าเอิ้นเมียเจ้ามาเว้าปรึกษากันเบิ่งล่ะมันสิเห็นพร้อมต้องกันบ่ล่ะ
อันแพงเอ้ยแพงอันมานี่ญาเอิ้นน้องลาแพงเอ้ย
มา นี้ พุทธ จักราช ลามขันข้ามเขตสองปันละโพธิญาณตัดกะสองโลกากวง ละปวงประชาเฮานี้บริษัทดอกทั้งสี่รักษาคำเพิ่นเสียม เดียวไว้บ่ให้สูญ บอกให้ทำบุญไว้ทานะไม่แจกใจบาดหาตายเสียได้ขึ้นสั้นฟามนะพระองค์เจ้าปะเล่ามาบอนบดีหรือสวนสามนะบาปใหญ่ไฟนาโลกบอนสิตกลงขุมบวกวังเด้อขังอ่อนนะ ลำบอกให้หนีจากห้อนไปส้นห่มดอกเศร้าเย็นบ้านใดเป็นขั้นเข็นกองให้รอหนีเด้อไก่เยือนหลับแสนบอนดีเฮาเดินไปไกลไปไว้ไว้เฝ้าเนีย ละละแสนบอนดีคือว่าท่านนี่นายเฮาขานต่อไป นะท่านไปแล้วแนวสินได้ก็คือบุญตะลำเมีย ละมาทะเม โปวกพี่น้องขันผู้ใดอย่างใด ให้มาพี่ดอกทินทาน ดัก ก่อนสิออกจากบ้านกะเว้าว่ามาเอาบุญ มาไม่ใช่หมันผ้ามูมา แม่หมานมันมาให้ข่อยแน่ ก่อนสิออกจากบ้านกะเว้าว่ามาเอาบุญ ละคันมาถึงแม่นเจ้าทานหรือยังดอกที่ได้แต่ข่อยผู้เดียวซับเห็นบ่ ก่อนสิออกจากบ้านกะเว้าว่ามาเอาบุญ ละคันมาถึงแม่นเจ้าทานหรือยังดอกที่บุญอยู่ทั้งพิมพ์ดามีของดีมาเสริมเอาไว้ไว้ไปไว้เนี่ยละแนวสิดึงสิ่งแก่ เอามัวโยมพี่น้องสิเมื่อคืน สู่สวรรค์แล้วลันนาคุณยาย โอ้ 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 เนียน เด้อ ธรรมิกถานวโรโอกาสบัดนี้ตมาภาพผู้ได้รับแล้วซึ่งยาจนกรรมคำสมุติสมัญญาฉันทานุมัติจากพระคุณเจ้าธรรมาสนุน ซึ่งท่านได้มาโยกโยนโอนตำแหน่งตมาภาพรับตำแหน่งแสดงหน้าที่ของแผงสีบัดนี้ หน้าที่นั้นก็ได้เวียนวัดผัดมาถึงแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจึงจะได้จับสำเนาเข้าสำนวน ทบทวนบุพประโยคของตนสืบต่อไปจับเนื้อในใจความว่าฝ่ายแพงศรีสุนิธาสถาเสื่อมไม่เลื่อมใสในทางทานการกุศลเลยขึ้นเสียงตอบต้านไม่ถ่อมตนแฝงเล่ห์กลลี้ลับไว้กับใจแม่ยาเอ้ยปู่พันไตไปโดนเลี้ยวบ่เห็นแววพ่อไงเหลือแต่ขี้ฝุ่นไฟไตละสูญเสื่อมสิ้นบ่เห็นล่างห่างเงา เล่าบ่มาถามส่อมุ่นมั่งที่เล่าแต่งให้เฮาแป้งแต่งสร้างทำกิเลยต่อไปปู่เล่าตายไปแล้วสิห่วงน้ำเฮ็ดหยังยาทานเสียเงินเสียทองไผบ่เห็นดีพร้อมหาล้อมไว้ท่าหาใส่ซื้อกินสิบ่ดีกว่าผุนติญาสิบ่ดีกว่าไปท่านให้พระให้เจ้าแนวได้แม่นบ่มีผุนบ่ญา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 
โอ้ยมันสิเสียสะเสียไส้ก็จำเป็นละแพงสีเอ้ย อีกอันหนึ่งแม่นว่าปู่เจ้านี่ปู่เราตายไปนั่นแล้วบ่มาถามสอนำเฮาก็จริงดอก แต่ว่าปู่กับย่านี่มันเคยอยู่น้ำกันมาโดนแล้วย่ำเล่าตายยาก็อยากสิทำบุญทรงเคาะทรงท่านไปหาปู่ของเจ้า เพิ่นตายไปแล้วก็จักอยู่จังไดกินจังไดนอนจังได อยู่บ้านจังไดตำบลจังไดหันได้เดี๋ยวนี้อีหลาก็เลยเอิ้นมาปรึกษาหารือจังสันละคำ
แม่ยา แม่นอยู่ดอกพอปู่เพิ่นกระต่ายไปหลายฝ่าลาปีแล้วอย่าไปค้นผีลุกอย่าไปปลุกผีตื่นถอยาเอ้ยมันขาล่ำคือผู้เฒ่าเพิ่นเว้าผู้เฒ่าเพิ่นว่าน่ะยาอย่าไปเฮ็ดจังสั้นถอยาตายไปแล้วก็ให้เราอยู่สุขสำบายซะถอยาอย่าไปเอิ้นอย่าไปขานหาเล่าถอ
บัดนี้ ขอเชิญหันโสตัง มาฟังเรื่องนิทานธรรม ฟังแล้วจำคติโพธประโยชน์คุณหลายล้น สาธุชนทางกาย จงตั้งใจ ยนอโจรจอง ฟังเอาเด้อโยมพ่อฟังเอาเด้อโยมแม่ ออกเท่า ยังเอาง่วงห่วงนอนเน บทสลับซับซ้อนเป็นก่อนไม่น้ำสมัย เนคอยฟังไปทรงใจจิตไปในตองให้ตวงสั่งเน ตั้งใจฟังแต่ตอนต้นจนถึงปลายหอไทยเรื่องเน มานั่งทั่วสีเหลืองกำลังออกสตาร์ทเรื่องตะเบงหัวสุนทิมไม้ ฉันสิพาเลงใหญ่ไปสมเบิงเมืองสวรรค์เน ผู้โดยสารคือโยมฟังผู้พ้นออสอสองเน เธอทำน้องของทำทานเน โพธิญาณเปิ้นสอนสั่ง สามชีวิตเสวัง ฟังต่อไปหากสิหูสิเห็นแจ้งแห่งคดี เด้งน้องเนี่ยละฝ่ายมารดาสิก้าวสิสอนสั่งยังบุญเนี่ยสมกับเป็นชาวพุทธศาสตร์ไกโนใจเพียว เนี่ยอย่าทิมแนวแถวเสืออย่าคือเสือที่ลงป่า คุณบิดามารดาสอนบุตรลูกแก้วได้ฟังแล้วอย่าล่วงเกินเด้งน้องเนี่ยและอย่าให้คนเขาได้เอิ้นว่าแนวนอทรเพียงอย่าลาวีผู้มีคุณพ่อแม่ปุ่นปองเลี้ยงอย่าตกเทียงนอเสียงกาดาปนามพองขับไล่ ทั้งลูกชายและลูกไผ่ จงจำไว้ตองนี่อย่าเป็นไม้ที่ตั้งป้องเพจของเหตุศีลธรรมนี่อย่าทำกรรมทำเวรบาปเข็นให้อ่อนอ่อนนี่ลาฟังแม่สอนสองลา ทางบุตตาสุดนิสา เอ้ยอย่าเครื่องวนกะโกดง่าย พากันเอาใจใส่ประสันแห่งซอยคำทำสั่งแต่งกินเน ยาสิวันตั้งแต่ลิ้นลมปากแสลงจา โหสินทานภาวนาเข้าวัดว่าแต่ยังน้อย เดินตามหอยพระพุทธเจ้า สัพพัญญู งเพิ่นสิปองเนี่ยอย่าถนองลำพองยิงพยองเลือนบ้านย้ำขาหันสินางเอา และอย่าเป็นเสื้ออึงเผาบ่หูสัวประมาณตรงนี่อดโมโหโก ทางอย่าด่าท้อโนเสียงปล่อย อย่าสมอยห้อยนิ่มเนี่ยฟ้าตีนแดงแข็งขันตีนยังเนี่ยเพียนขยันก่อสร้างอย่าห่างห้ามว่าห่างของเนื้อนะละพอเฮาตายแล้วจะต้องสนองตอบแทนคุณ สละทุนทำทานอุทิศบุญดลช่วย โชคอำนวยขันปีนี้ ฟ้าฝนดี มีใส่ใจ แม่สิพาลูกชายทั้งเพียงสีลูกสะใภ้ ทำบุญให้ พ่อผู้ตายนั่นละนางเนี่ยลูกข้ามือ